มาเลาะตลาดลับนะครับผมตอนเช้าเนาะ เช้าวันอาทิตย์นะครับ โอ้ ไปจะไปดูกับข้าวอาหารป่า นะครับผม เดี๋ยวไปเรียกหาซื้อดูก่อน นะครับ เป็นตลาดรับ อาหารป่าเนาะอาหารบ้านๆนะครับ ไปไอ้จันสุกจะพาเลาะก่อน
ไปดูก็ได้
ไข่ เดี๋ยวไปดูโซนฝั่ง ผักฝั่ง ปลานะครับ หอยนาหอยนา หอยนาก็มี เออ โอ้ผัก อืม ถั่วก็มี ครับ ซุปปิ้งย่างปลาเป็ดมา อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม มาเคาะมาเคาะ
ยี่สิบบาทฟักใหญ่สามสิบสองอัน
โอ้ ลูกออสลูกออส ปลา ไปครับเดี๋ยวเราดูข้างในก่อนนะครับผม มันเป็นเนื้อเศษ ขนมข้าว นี่พี่น้องผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กก็มี ผลไม้นี่เลยครับผมตลาด คนเยอะ ยังเยอะอยู่ครับคณะจัดสุมาสายนะครับวันนี้
เป็นผู้รับเป็นไปแล้ว
วันนี้มาสวยหน่อยไก่ ไก่ใต้น้ำ มาสายหน่อยเนาะพี่น้อง แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเดิน ดูเรื่อยๆก่อน ก็จะไปซื้อเนื้อเศษเนาะไปต้ม ซื้อเนื้อเศษเลยพี่น้องก็ ไปต้มนะครับ ปลาบู ปลาบูปลาบูปลาตะเพียน นี่เต่าเออ เต่าเต่า หอยเชอรี่ โอ้ ผลไม้รากไม้เยอะเลยครับผมเป็ด เป็ด ครับ โซนฝั่งนี้เห็ดเผาะ โอ้โหเห็ดเผาะยังเพียบอยู่นะครับผม เห็ดเผาะอึ่งก็ยังมี อืมกบ สองร้อย ตะกแตนปลาตังก้าโอ้ ยังเพียบอยู่นะครับผม แมงจีนูน แมงจีนูนก็ยังมีอยู่พี่น้องโอ้ลูกออส ลูกออสก็มี หนังห้าร้อย พี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยเนาะตรงนี้นะครับผม นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจแล้วมุมนี้ เห็ดเผาะ ผักหวาน แมงจีนูนโอ้ แม่เป้งนะครับผม ครับ กับแมงจีนูนครับผมเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งเนาะ ว่ามีอะไรนะครับผม กับแมงจีนูน ครับเดี๋ยวมาเบิ่งฟังหน่อย โอ้เห็ดเผาะ ฝั่งนี้ก็เห็ดเผาะเหมือนกัน
ได้ยัง
ได้แมงจีนูนกับฮวก
มันกินนู้น
เออ
ซื้อไปให้เมียอย่างน้อย
เห็ดเผาะบ่
ร้อย
ร้อยหนึ่งบ่
หน่อยน้อย
อืม
เยอะ
เดี๋ยวอืม แกอยู่บ่ครับทอดบ่
แค่
ยอดบ่
อ่อน
จังหวะ นี่แล้วบ้างครับ ด้วง แมงแคงนี่เด้ไผจะได้แมงแคง ลำธารไปหาแต่ก่อนบ่มีงวดนี้มี แมงแคง อ๋อหวกกบอึ่ง ไข่มดแดง โอ้ไหนครับผักกระเจียว อ๋อ เห็ดเพาะวะ เอาเห็ดเพาะไปขั่วบ่ฮะ เนาะ
คนรู้ฝั่งคุณ รออึ่งไข่อยู่นะ
ฮะ อึ่งบ่มันไข่อยู่บ่เดี๋ยวบางก็ต้องสนใจเห็ดเพาะนี่แหละ เดี๋ยวบังเห็ดเพาะกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตว่างก็ได้ครับผม โอ้ สองร้อย เอา เห็ดเพาะถุงนึงครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายครับ เอาเนาะแมงจีนูน โอ้นะครับผมนี่ เห็ดเผิงขม อึ่งแม่ไก่
แกงเขียวหวาน
แม่เป้ง ไปแล้วครับจันสุกก็ได้ของตามที่ต้องการเนาะ เดี๋ยวก็จะ ขอตัวล่ำลา กลับก่อน ไปได้ยัง ได้ครบ ครบ
สองร้อยนี่ร้อย
เออเห็ดเพาะหวก <laughs> ซื้อไปเมียชอบมีแหละ นี่ครับโอ้ฝั่งนี้แดดแล้ว แดดแล้วแดดแล้ว โอ้เขียด โอ้เขียด
เฮลิโมคน
อ่าเขียดไอ้หม้อคนแซ่บแน่ โอ้ปลาตะเพียนปลาคอโอ้ โอ้ปลาคองามๆเลยนะ
ซื้อนั่นให้ลำพานก่อน
อืม ได้ปะ เออ ยังไม่ได้ปะเนื้อเสร็จ อ่าอ่า
ว่ายังไง
นี่
บริการตัวเองค่ะ
ข้างในกบโอ้ นี่พี่น้องเอ้ย มีกบ ตะกแตนโอ้ไก่บาท ไก่บาทไก่บาทนะครับผม อ่ะโอเคครับผม วันอาทิตย์เนาะคึกคืนมากเลยนะครับผมก็ถือว่า โอเคเนาะตอนนี้จัดสุกได้หวกในกินูนแล้วก็ กบเห็ดเพาะ นะครับผมโอ้แมงจนูนกบเห็ดเพาะนี่พี่น้อง รถไฟเกือบ โอ้ หาร้อยบยูครับผม เห็ดเพาะก็ห้าร้อยไอ้สองร้อยแล้วพวกนี้ ก็ถือว่า ปีละครั้งเนาะ อ่ะ ครับปีละครั้งนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกัน คลิปใหม่เนาะคลิปนี้จัดสุขก็ต้องขอตัว นำลาเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จัดสุขด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ เดินทางกลับ